แอบรักคนขี้เหงาคนขี้เหงาคนนี้ รักเธอในใจทำยังไงทีนี้ยิ่งเธอเศร้าแค่ไหนฉันก็ยิ่งรู้สึกแพ้คนขี้เหงา ฉันมันทำไมอ่อนไหวเห็นเธอที่ไรโลกก็เป็นสีเทาหวังก็ได้แต่หวังฉันจะได้เข้าไปใช้ความอ่อนไหวดูแลเธอ
อ๋อ
โอ้ น่ารักสดใสนะคะ เพลงใหม่จากน้องๆ Olives featuring ตุ่มตามนะคะ
ครับ
กับเพลงที่ชื่อว่าแพ้คนขี้เหงาค่ะ ได้ชมเร็วๆนี้แน่นอน
ผมละอิจฉาตุ้มตามจริงๆเลยนะฮะ
นั่นแหม
คือตั้งแต่เป็นนักร้องมานี่ผมว่าการที่ดีที่สุดคือการมีในการได้ไปแจมกับน้องๆสาวๆนี่เป็นอะไรที่มีความสุขมากนะครับ
ก็น้องๆ Olives ฟังไว้ก็อย่าลืมชวน
<laughs> พูดเล่นนะครับคือเขาไม่ชวนผมหรอกเพราะว่าอายุมันต่างกันเกินไป
ไปบอกเขาสิ
อ่ะ
แหมเราก็ช่วย
นะครับต้องบอกว่าใครที่นะอยากจะดูนะครับ MV ตัวเต็มๆนะครับก็
ค่ะ
รับรองนะครับมีให้ดูกันแน่นอนนะครับทาง Live at G ของเรานะครับที่แรกนะครับในจักรวาลแห่งนี้ครับ
ถูกต้องค่ะ ถ้าพูดถึงแฟชั่นของน้องๆ Olives อะรุจนึกถึงอะไร ประมาณไง
ดอกไม้อยู่แล้วก็จะมีดอกไม้เยอะนะฮะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออเนาะเนาะ เออสีแบบดูสดใสกุ๊กกิ๊กนะคะ
ต้องครับ
ก็เป็นเรื่องของแฟชั่นค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่เพิ่งผ่านมาเมื่อเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองนั่นก็คือกิจกรรม
ครับ มันไก่มาก
ไก่ มากนะคะ
นะครับต้องบอกว่าตะกี้นี้โอลิฟเนี่ยจะเป็นแบบน่ารักน่ารักคุกคิกคุกนะครับจะเป็นแบบหญิงๆหน่อยนะฮะ
อืมใช่ ค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบ ชายแท้
แรง
นะครับ
โหด
แบบทหารนะครับ นะฮะต้องบอกว่า
<laughs>
<laughs> อะไรเนี่ยฮะ
ขำไงขำท่า จริงๆแอบบอกคุณผู้ชม
พี่อยากขำกันเองสิครับพี่ไปทางนู้น
ไม่ ก็ขำนะ คือแอบบอกตอนแรกเมื่อกี้เขาบอกว่าหุยมันไก่มาก
<laughs> ครับ
ขอกีตาร์มายิงได้ไหมเพิ่งรู้ว่ารุจโหด
คือจริงๆวันแรกเนี่ยนะครับวันแรกที่เราโปรโมทกิจกรรมนี้นะครับ
ค่ะ
มันมีหมวกเป็นหมวกรอดอหมวกทหารอยู่ข้างหลังนะผมไปเอามาใส่ด้วยนะครับกับพี่พล 2คนใช่นะครับ
อ่าอ่า อ่า อิน อิน
อิน
นะคะเขาบอกว่ามีแบบว่าแฟชั่นเก๋ๆนะคะ จากมันไก่มากให้ชมกันนะคะ
ครับ
ไปดูเลยดีกว่าว่าเป็นแบบไหน
จริงเหรอ
ครับผมที่แต่งตัวอย่างนี้ครับเพราะว่าแบบมาเขาชนไก่ทั้งทีจะได้เข้ากับธีมนะครับผมมีรองเท้าเสื้อผ้าพันคอครับเสื้อแนวสีทึบๆเกงยีนไงครับผม มามันกันเต็มที่ครับพี่
ค่ะก็ใส่ขาสั้นค่ะ รองเท้าผ้าใบแล้วก็กระเป๋า ก็ดูเข้าธีมมันไก่มากดีค่ะ ดูทหารทหารดีค่ะ พร้อมลุยเต็มที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มามันไก่มากก็เลยขอจัดเต็มกับชุด ทีมทหารอย่างนี้หน่อยนะคะ ขอใส่อ c เซสซอรี่อย่างจัดเต็มนะคะรองเท้ากระเป๋าทุกอย่าง เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศมันไก่มากของเราในวันนี้ค่ะ
คอนเซ็ปต์ผมก็ มันเป็นทหารใช่ไหมครับทหารก็อยากใส่ครับผมแต่ว่าผมก็ชอบพี่อุ๋ยเหมือนกันก็เลยเอาพี่อุ๋ยมาบวกกับทหารมันก็กลายเป็นอย่างนี้แหละครับก็เป็นทหารครึ่งหนึ่งพี่อุ๋ยครึ่งหนึ่งทุกอย่างก็เป็นรองเท้าเหลืองครับ รองเท้าสีเหลืองเลยครับสลับด้วยกางเกงครับลายทหารสีเหลืองครับผม นี่ยังไม่รวมขาแว่นนะครับขาแว่นก็สีเหลืองครับผมครับผม iPhone ก็เป็นเคสสีเหลืองครับผม นี่ครับเป็นคอนเซ็ปต์ผมครับผม มันไก่มากครับผม
เอ๊ะนี่มันงานดนตรีหรืองานแฟชั่นคะเนี่ย
ผมก็สงสัยว่าเขาที่เขาไปประกวดอะไรแฟชั่นอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เหมือนไม่ได้ไปแบบดูคอนเสิร์ตอะ
แต่ละคนเขาจัดเต็มเพราะว่าธีมเขาเป็นแบบทหารแล้วก็
นะ ครับ
ได้ยินมาว่าธีมปีนี้คือเป็นหลังสงครามโลกครั้งที่3
โอ้เฮ้ย
จริง
สามเลยเหรอ
3เขาบอกว่าก็ต้องแบบจินตนาการเอาไงว่าหลังสงครามโลกเนี่ยต้องแต่งตัวแบบไหนเป็นทหารเก๋ๆยังไงอะไรอย่างนั้น
ผมว่าถ้าสงครามโลกจริงๆมันคงไม่ไปแต่งตัวอย่างนี้กันนะ
ก็นั่นน่ะสิ
<laughs> คงไม่ได้ไม่น่าจะเหลือแล้ว <laughs> เอางี้ดีกว่านะครับผมก็ต้องบอกว่าเราก็เดี๋ยวคงจะมีเรื่องราวนะครับแล้วก็ภาพนะครับของคอนเสิร์ตนี้มาให้ดูกัน
ถูกต้องค่ะยังจุใจมากกว่านี้แน่นอนนะคะ
นะครับ ใช่แล้ว
เอาล่ะถึงเวลาของ SMS request ค่ะเมื่อกี้เราก็ได้มีการรวบรวมแล้วนะคะว่า SMS มีอะไรส่งมาบ้างอ่านเลยไหมอ่านเลยไหม
ใช่แล้วครับ ถูกต้อง นี่ นะครับ คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า เรามี SMS ส่งเข้ามาประมาณ 3,000 ล้าน
มีเวลานับด้วย
ข้อความได้นะครับแต่ว่าพอดีผมไม่ค่อยมีเวลานะครับเราก็เลยเลือกมาแบบ
จ้า
สั้นๆนะครับสัก
3
2-3 อันแล้วกันนะครับ <laughs>
อ่ะจัดไป
นะครับ SMS request ในวันนี้นะครับผมอันแรกนะครับเขาบอกว่าขอเพลงเธอคิดยังไงกันของน้องนทด้วย
อืมค่ะ
นะครับแต่ว่า ไม่เปิดครับ
เอ้าทำไมอะคะ
ก็ปกติกติกาของเรานะครับ SMS request เนี่ยอยากฟังเพลงอะไรเปิดให้นะแต่ต้องบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึง
อืม อืม อ๋อ
อยากจะฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เขาบอกมาห้วนๆบอกว่าขอฟังนะขอฟังก็นะครับ YouTube ครับ <laughs> ล้อเล่น
วันหลังส่งมาก็ แค่นี้เอง แรงอ่ะเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้วันหลังอยากจะฟังนะอยากจะดูจากรายการเรานะคะส่งข้อความเพลงนั้นแล้วก็บอกเลยว่าอยากดูเพราะอะไร
บอกข้อนี่เดี๋ยวผมให้ดูนี่ตัวอย่างที่ดีเขาบอกว่า
ตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่าง
ขอเพลง1คน1หัวใจของพี่นิวจิ๋วด้วยค่ะ
ค่ะ
อยากได้อัลบั้มใหม่ของพี่ๆเขาด้วยวางแผงวันไหนคะ
อืม
เดี๋ยวนะ
อันนี้เขา
อันนี้มันเหตุผลเหรอ
อันนี้เขาไม่ได้บอกเหตุผลเป็นเหตุผลเป็นเหตุผลว่าคืออยากได้อัลบั้มใหม่วันพรุ่งนี้แล้วอะไรอย่างนี้พรุ่งนี้เขาวางแผนกันแล้ว
มันก็ไม่ใช่เหตุผลแต่ว่า คือจะพยายามให้มันเกี่ยวข้องกันก็ได้ครับโอเคไม่เป็นไรนะฮะ
คือทีมงานสรุปว่านี่เหตุผลใช่ไหมคะโอเคค่ะโอเคค่ะงั้นนี่คือเหตุผลนะคะคือเพราะว่าอยากจะได้อัลบั้มใหม่ในวันพรุ่งนี้ยังไงก็ฝากด้วยว่านิวจิ๋วจะออกอัลบั้มใหม่ Signature ในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
ใช่ ครับผมนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่อยากจะฟังเพลงคุณภาพนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอัลบั้มที่ต้องบอกว่าทุกคนกำลังรอคอยกันอยู่
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็อย่าลืมนะครับจะวางแผงกันแล้วนะครับก็อย่าลืมไปรอนะครับแล้วก็สอยมานะครับ
ค่ะ ถูกต้อง
เก็บไว้เป็นเจ้าของนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะเราก็จะจัดให้ครับถึงแม้มันจะไม่ใช่เหตุผลที่ผมชอบก็ตามนะครับแต่ว่าเราก็จะเปิดให้นะครับผม
เราหยวนหยวนนะ
ได้นะฮะก็ไปฟังเพลงนี้กันครับเพลง1คน1หัวใจนะครับกับเพลงที่เป็นเพลงประกอบละครนะครับเรื่องรักคุณเท่าฟ้านะครับ
ค่ะ รักคุณเท่าฟ้าจาก นิวจิ๋วค่ะ
เย่ ไป